เอา หลังจากที่เฮาได้ทำการเอาตัวนี้ เอาเพลาตัวนี้ไปตีปอกนะครับ ตีปอกบาซิลใหม่ นี่ครับ เอาลูกปืนออกกันไหม เอาลูกปืนออก ขยับลูกปืนขึ้นเลย
โอ้ย
เอ้า บ่ออกบ่บาดนี่
บ่ออกแล้ว
อ่ะ บ่เป็นหยัง นี่ครับ บาซิลตัวนี้ อยู่ข้างในนี่ จะทำการไปตีปอกใหม่นะครับ กึ่งบ่ได้ครับ มันสิฮ้อนว่าซั่นเพิ่นว่า
พอก พอก พอก
เออ พอกบ่ได้ มันสิฮ้อน พอกบ่ได้ครับ มันสิฮ้อน ช่างเพิ่นว่าเคยพอกให้คันอื่นแล้วครับ มันอันนั้น มันขาด เพลาขาดออกเลยนะครับ เพราะว่าเหล็กมันฮ้อนครับ เหล็กมันสิคายตัว เสื่อมคุณภาพนะครับ เอา มานี่เฮาก็สิได้ทำการประกอบนะครับผม ชุดนี้จะเป็นชุดประกอบนะครับ วิธีประกอบ ประกอบจั่งใด สิประกอบถืกบ่ บ่โกแขก
ไปตัวเลย
อันนี้
รถเจ้าของ
เพื่อความแน่นหนานะครับ เฮาสิทำการทากาวนะครับ ย่านมันซึมออก
บ่ทาก็บ่เป็นหยัง
บ่ทาก็บ่เป็นหยังครับ ถ้ามั่นใจว่ามันสิอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้ออกหม่องทากาวดอกครับ มันสิออกหม่องที่เอาไปตีปอกนั่นแหละ
แดดไปซื่อดอก
เฮ็ดไปเพื่อความสบายใจ เวลาม้างก็จั่งม้างออกยาก
ไม่ยากเลยล่ะ
เอา มาที่นี่เฮาสิได้ทำการประกอบชิ้นส่วน ขากบหรือว่าสะโพกนะครับ เข้าไป แล้วก็มาเบิ่งกันว่ากบแขกสิใส่ได้บ่ เพราะว่าหลายปีแล้ว มันบ่ได้เฮ็ด นี่ครับ ประกอบเพลาตัวนี้ก็สิเฮ็ดง่ายๆ นี่เฮาก็จะได้ตอกลงจักหน่อยนะครับ บ่ตอกบ่เข้านะครับ แน่น
ได้ถืกบ่ล่ะ
ใส่มันเข้าตัวกันเนี่ยล่ะ
อัดเข้าตึมๆ เบี้ยวเรียงเงงอยู่
กระแทกตึ๊บเลยนะ มันครบจ้ะ นี่ครับ ซิ้นนี่ตัวหนึ่งบ่แม่นถืกๆ เด้ ตัวจักบาทเนี่ย
600
600
เห็นดูเลย
ค่าไปเฮ็ดเพลามาสักบาท
600 คือกัน
600 ครับ 1,200 ครับ <laughs> ทั้งซิ้นทั้งอันนี้ เอา เขาวะ อ้าว เรียบร้อยครับผม เข้าแล้ว เข้าแล้วครับผม จำลิฟต์ บาดนี้มันก็สิมีบาที่เฮาตอกล็อกซิ้นนะครับ ตอกล็อกซิ้นบ่ให้มันหมุน แม่นบ่โกแขก บ่ให้มันหมุน เวลาล้อมันหมุน ให้มันหลวมมันก็สิหมุนนะครับ แต่ว่ามันสิมีบาที่เฮาตอกประกับไว้ บาดทีนี้เฮาก็สิได้ทำการเอาทางนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็สิประกอบชิ้นส่วนพวกเบรก พวก แล้วเอิ้นอิหยังก็ เฟืองสามเส้านะครับ ประกอบเข้าไป โอ้ ขั้นตอนนี้ก็ถือว่าละเอียดนะครับ บ่คือตอนม้างเลย ตอนม้างนี่ง่ายครับ แต่ว่าตอนใส่นี่ยาก
มาทำอะไร
เอาครับผม ขั้นตอนต่อไป เฮาก็สิทำการประกอบชุดเฟืองสามเส้านะครับ หรือเขาเอิ้นอิหยังล่ะ ผมเอิ้นเฟืองสามเส้านะครับ มันเฟืองจักรวาลบ่ เนี่ย โอ้ย เป็นยังไงของขวัญ เอาใส่ไงบ้าง ใส่ห่าง ใส่ห่าง โอ้ ห่างแล้วปีละ ว่าเกินเว้ย เอา เราจะใส่ได้ เราจะใส่ได้ เราต้องจัดเฟืองให้มันลงล็อกกันนะครับ ใส่มันลง ซึ่งหนักที่ยากนะครับ ตอนใส่ ตกไปหนีมือ เดี๋ยวมันเป็นรอย เดี๋ยวมันเป็นรอยแดงๆ นี่ตัวนี้เขา โอ้ย ดังป๊อกเลย
ลองมึง
เรียบร้อยครับผม บาดนี้เฮาก็สิทำการยึดน็อตสามตัว สามตัวนี้นะครับ แล้วก็จะใส่ปินล็อกเข้าไป แล้วก็ประกอบ แค่นั้นก็จบนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าตัวนี้ หม่องมันสิยากคือหม่องนี้นะครับ อีกหม่องหนึ่งตอนเอาใส่ ถ้าเฮาบ่มีลอก แต่ขนาดมีลอกก็ยัง อันนี้อยู่นะครับ
เฮ็ดใส่นอกบัด
เอาอันนั้นละใส่ก่อน เออ
ใส่ใส่ลงเลย ม้างออก
นะครับ มันจะมีชิม แผ่นซิม แล้วก็ปินล็อก แล้วก็ตัวห้อง ถึกทางบ่ล่ะ
ถือมันสิใส่ไว้ละมั้ง เขาเฮ็ดมาดีครับแต่
โนแมนนี่นั่น ถึงหลังนะ มันใช้ทางดิ เออได้ทางนี้อยู่ เอาไว้เอาใส่ เอาไว้เนี่ยเอาไว้ เอาใส่ไป
<laughs>
เอาเรียบร้อยครับอันนี้เอาสิมึงได้รับครับที่เราไปบ่ นี่ครับไม่ต้องมึงไม่ต้องนะอันนี้เลยเราไปอีก อะไรไปเนี่ยขึ้นมาว่าถึงมันตัว อ๋ออย่างนี้ครับเนี่ยตีมัน ไปเลยเออ ไปก่อน โอเค ไม่ได้ นี่ครับนี่อย่างไรก็ครับผมไล่สิ ครับเวลาเราทำตัวนี้เขาไอ้เขาสอบไปนะตอนนี้มันตามไม่ครับเอาไปเขาเนี่ย เขาเราเยอะ เยอะว่าอีกนี่ครับนี่นี่ครับตัวนี้ตัวสำคัญตัวล็อกให้ปลายครับ เอาเทียบได้แล้วครับลองตอกแล้วมึงเข่าบ่ จำแล้วบ่
จำแล้ว ขี่ไป
เรียบร้อยครับผม
ขี่ไปรุดไป
นี่ครับ มันก็จะเข่าท่ามันประมาณนี้นะครับ รับรองว่าบ่มีหลุดออกมากันแน่นอนครับผม แต่รุ่นเอาออกยังไงงัดได้นั่นนี่โดนเติบอยู่นะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้ก็จะได้ทำการ ใส่ชุด ผ้าเบรกนะครับ นี่ครับเพลาตัวนี้มันก็สิ
ลงไปดันไว้
ดันไว้นะครับ รับรองว่ามันบ่หลุดออกมาแน่นอน เอามันคือเกยขึ้นมามันเขาว่าจำบ่วะ
โอ้ยเฟื่องเขาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับเลยมึงห้อยกินเลยตัว เห็นบ่น่ะ มันก็ดิ้นได้คือกันเด้ตัวนี้เห็น มันให้ตัวได้เนาะ
ครับผมขั้นตอนต่อไปก็จะทำการประกอบชุดเบรกนะครับบัน มาครับผมขั้นตอนต่อไป ก็จะได้ทำการประกอบ
ใส่บ่ถือคอมเมนต์ให้ได้
ชุดเบรกนะครับ งั้นบ่ล่ะใส่ก่อนดีบ่ ไม่ใช่เบรกก่อนพ่อ
ใส่ยังก่อนใส่ลงก่อน
เดี๋ยวกระเด็นนะครับผม เราต้องใส่แผ่นตัวนี้ลงไปก่อนครับ ตัวกันซุ้มนี้ครับซุ้มนี้ <laughs> ตัวนี้จะเป็นตัวมาร์กว่าชุดขาเบรกนะครับ ตอนนี้เขาจะทำการใส่แผ่นเบรกเข้าไปครึ่งนึง นี่แผ่น แม่นบ่ น่ะแม่นอยู่ติ
แล้วเราไปกันครับ ได้ไปเดี๋ยวสั่นตัว
มันยังอยู่บ่
แม่นสิ
มันดีจังไดวะ เอาตัวนี้จะเป็นตัวยันเบรกสองฝั่งนะครับ มันสิยันลองสิ ชุดต่อไป ชุดเบรกอีกชุดหนึ่ง นี่ครับ ถ้าใส่ถือว่าถึงเดี๋ยวดูใช้ได้บ้างไหมครับ
ทำรถเดี๋ยวดูอะไรกูแล้ว
มาขานึงอยู่ นี่ขานึงอยู่ไปมามันจะอยู่ว่าขานึง เอ้า มันลงชุดบนหลังมันเป็นนั่น
ที่ทาง
ใช้เบรกบ่ถึงนี่ มันจะเป็นสิ แม่นบ่
ตัวนี้มันลงงั้น
ไปไหนเออโว้ยเนี่ยมันจังเนี่ยอยู่เนี่ย เอาประกอบผิดประกอบถูกแล้วว่าเบรกเหลือหลายอยู่ครับพอได้ใส่อยู่ไม่ค่อยได้เบรกหรอกว่า
มา มันแห้งดีดีมันแห้ง
เอาตัวสุดท้าย เป็นน็อตครบหมดแล้วล่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่เนาะ
เอายืนมองอย่างนี้ มันเป็นทางมันเข้าหรอกเฮ้ยตัวนี้นะใส่ตัวนี้ อุ้ยเดายังอยู่แล้ว
มันที่ทางอยู่
น้องทับมือก่อนพอ
ทำมืออายุทำมือเป็นสีขาว
บ่ลงบาน ลึกๆลึกเขา ใครอ่ะ
มันจะติดกันเนาะ ครับ
เอา ยังครับฝั่งนู้นยังไม่ผูกเลยน็อตต้องหาน็อตมาบีบลงครับ นี่มาที่นี่ก็จะทำการล็อกน็อต ทั้งหมดนะครับแล้วก็ เป็นอันว่าประกอบเสร็จนะครับผม แล้วก็สีประกอบ ขากบเข้าไปนะครับ แต่ว่า ปัญหาบาน ปัญหาก็คือ โกแขกลืมซื้อหมวกเบรกมานะครับ <laughs> นั่นก็จะได้ถ่ากันนี่เก่าแล้วแนวนี้ บ่เร็วง่ายแล้วเนาะ อ่ะ ตอนใส่น็อตก็สิบ่มีปัญหาอย่างนะครับเนาะ นี่ก็
ใส่ที่หลังก็ได้นี่
น็อตนี่ใส่กึบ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 แล้วก็สิประกอบเข้าไปซะก่อนจังสิใส่หมวกเบรกที่หลังนะครับ เอา เดี๋ยวผมสิตัดไปตอนประกอบ ชุดสะโพกกันเลยนะครับผมเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่าน็อตเนี่ยมันเบอร์เดียวกันอยู่แล้วนะครับใส่ยังไงก็ใส่ง่ายอยู่หรอก เอาเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับขั้นตอนการประกอบชุดเบรกนะครับ